สวัสดีครับบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานครับสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ครับเสาร์ของวันที่สิบสองพฤษภาคมครับ เมื่อนี้บ่าวดินมาเลาะเบิงหน่อไม้ครับมาว่านี่ไปหาเห็ดเพาะครับ เมื่อนี้มาเอาหน่อไม้ซะก่อนครับ บ่ได้เข้าป่าเห็ดเพาะเด้อครับเมื่อนี้มาเลาะดงหน่อไม้ก่อนครับมาคนเดียวครับบ่าวบอยก็ไปอีกจุดหนึ่งครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกับบ่าวดินครับว่าบ่าวดินสิได้หน่อไม้หน่อนางดินบ่นะครับฝนตกแง่งๆครับเมื่อวานนี้ครับ ก็คงสิลุ้นกันครับว่าเห็ดนานาชนิดก็คงจะออกไล่ๆกันนี่แหละครับ มื้อนี้เดี๋ยวมาลุ้นนำกันกับบ่าวดินครับว่าบ่าวดินสิได้หน่อไม้บ่ครับสวัสดีครับ
อ่า ย่างเข้าป่าเข้าดงครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆครับพี่น้องครับ ก่อนเข้าป่าหน่อไม้ ข้าแม่แม่เขา เบิ่งชม บรรยากาศครับ หน่อแหลกแหกมันครับพี่น้อง เต่าแหลกแหกมัน เห็นแตะปลายครับ โอ้ ลึกซ้ำให้ละพี่น้องเอ้ย เอาอยากเติบอยู่ได้ครับ ว้าว นางดินนะครับ นอนนะพี่น้อง เต่าครับเต่านางดินครับ พอดีแกงอ่อนๆเลยครับ นี่ โอ้ โอ้พี่น้อง อ่อนๆเลยครับ โอ้ เบิ่งเนี่ย สวยๆเลยครับ หน่อนางดินเกิดรับฝนใหม่ครับ ว้าว เบิ่งพี่น้องครับลายอำอายเลยนะครับ กำลังพ่นขึ้นเลยครับ หน่อสดๆเลยครับ อืม โอ้ ขวดพี่น้องขวด นางดิน หน่อลายสวยงามครับ โอ้นะ บักไงเลยครับ โอ้ย อลังการบ่ครับ <coughs> นี่พี่น้อง นางดินครับ โอ้ย ขนาดมาเสาปานนี่ก็ยังเสางามงามพี่น้องเอ้ย เมื่อยอยู่ครับ อืม คุณนะ นอนั่งดินนาแรง แกงแสบครับฤดูนี้ครับ ก็แสบทุกฤดูแหละครับแต่ว่าหนานี่มันใหม่ๆกะ กะสิแสบแน่ครับ กรอบๆ เก้า ต้ม พอดีต้มครับ ปลาพี่น้อง แหนงนี่ครับ ยอดแหนงถอนนอครับ อวบอวบเลยนะครับ โอ้ย โอ้นะ ไม่น่าเล่นกันตั้งสีแล้วครับพี่น้อง เต่ามุกๆเลยครับ ครับ อืม อ่อนๆเลยครับ อืม อ่อนๆเลยครับ โอ้ย หากไผ่หลายหลายพี่น้อง เห็ดเพิงเหลืองอยู่ในกอไผ่ครับ โอ้ย นั่น ที่ได้แกงแล้วครับพี่น้องครับน้องเห็ดแต่ปลายครับ แต่ปลายคนออกมาครับ โอ้ อันนี้นอหนึ่ง นอนี่ไม่ได้ใส่เหรอพี่น้อง ครับ อันนี้ไม่แต่ใส่เลยครับ พี่น้อง ไม่หนีบ เกือบเอาบ่ได้ครับนอบักงามนึงพุ่นนะ พุ่นนะ โอ้ยสวยๆเลยครับ อืมพี่น้อง ปาด โอ้ย ปืดนอนน้ำดินนอนนี่พี่น้องครับ คุณนะ สุดยอดเลยครับ ปืด คุณนะ ปืดมันเป็นเครื่องโลกคุณพี่น้องนอนน้ำดินนอนเนี่ย สุดยอดเลยครับ โอ้ โอ้ยพี่น้อง นอนนี่พี่น้อง ครับผมผลงานการหาหน่อไม้ของบ่าวดินเสาของวันที่เท่าใดล่ะพี่น้อง เบิ่งก่อน สิบสองครับ สิบสองพฤษภาคมครับ พูดนะ หน่อบ่ใหญ่แต่ก็สวยงามเลยครับขาวขาวในเฮ็ดสองดอกพี่น้องครับ พอได้แกงครับพี่น้องผมบ่าวดินกสิได้กลับแล้วครับผมบ่าวดินกสิได้กลับแล้วครับ เมื่อนี้ถือว่าบ่าวดินหมานอยู่ครับพี่น้องครับ พูดนะครับ หน่อไม้ดังดินสวยๆเลยครับ โอ้ยเมื่อยครับ บ่าวดินขอบุญขอบคุณเด้อครับแห้งเอิกแห้งใจนะครับจากพี่จากน้องนะครับ แม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้านตลอดจนพี่น้องทางฝั่งลาวเอ้ยไอ้ไส้ยิงน้องนงที่ไปสู่ชีวิตทางต่างแดนนะครับบ่าวดินก็ขอบุญขอบคุณหลายๆครับขอบคุณแห้งเอิกแห้งใจทุกหมองทุกบอนครับเมื่อนี้บ่าวดินขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ